เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีมีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลย ไม่ถึง สิบ นาทีครับไม่ถึง ห้า นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับยี่สิบ บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก ไอ จี มาได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมอ่า Roblox นั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ใน map ของ BloxFruits นะครับอ่ะแต่ว่าตัวเกมนี้นะครับผมจะเป็นตัวเกมโปรนั่นเองนะเป็น Roblox โปรนะครับผมต่อยต่อยนะครับก็จะเป็น Roblox โปรนะครับเดี๋ยวลืมปิดเสียงโอเคตัวนี้ผมก็จะเอามาแจกนะครับสามารถเอาไปใช้ได้ทุก map นั่นเองนะครับอันนี้คือ ไอ ดี ใหม่เลยนะอันนี้ก็คือใน map Blox Fruits นะครับหลายคนอาจจะรู้ว่ามันไม่สามารถกระโดดแบบ jumping ได้นะครับนี่มันจะกระโดดได้แค่สองอันใช่ไหมนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเปิดอันนี้นะครับผมเราจะกระโดดได้เรื่อยๆโดยที่กระโดดได้เรื่อยๆนั่นแหละนะครับนี่เป็นไงโดยที่เราไม่ต้องซื้อเดินชมจันทร์ด้วยนะครับเราสามารถกระโดดได้เรื่อยๆเลยเห็นไหมนี่เป็นไงโอ้โคตรเจ๋งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวโปรนะครับอ่ะแล้วก็มี wallhack นะครับสามารถเดินทะลุกำแพงได้นั่นเองนะสมมุติว่าเราไปเจอแบบ map ที่มันเอ่อมีของซ่อนอยู่ด้านในเราสามารถทะลุไปได้เลยนี่เป็นไงเราสามารถทะลุหาได้เลยนะครับผมเราสามารถทะลุหาได้เลยดูปึ๊บทะลุได้ทุกอย่างนะครับนี่นี่ทะลุยันแบบยัน map อะนะครับประมาณนี้แล้วก็อันต่อไปนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองลองไปเล่นกันดูนะแล้วก็ Exclusive Mode อันนี้ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันมีเยอะมากนะมันมีเยอะมากนะอุ้ยเหมือนจะแปลกๆโอ้โอ้วาร์ปวาร์ปนี่ครับผมลองไปแปลดูนะครับผม Escape Escape Prison อันนี้น่าจะเป็นหนีออกจากคุกหรือเปล่า น่าจะแบบสำหรับด่านพวกหนีหนีคุกหรือเปล่า นะครับ อ่ะ freeze camera นี่ก็คือแบบแช่แข็งกล้องนะครับผมนี่เห็นไหม นี่เป็นไง เราขยับโดยที่กล้องเราไม่ขยับนะครับผมประมาณนี้ เอาไปทำหนังได้เลยเนี่ย แบบว่า เอ้ย เดินมาเงี้ยปึ๊บเดินมาเงี้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยนะครับผม เอาไปทำได้เลยนะ แล้วก็ no walking animation ก็คือ animation เราจะแบบค้างเหมือนแบบบั๊กอะไรแบบนี้นะครับผม เราจะไม่มี animation ในการ ในการเดินนะครับเนี่ยก็คือแบบ freeze animation ไปนะครับ Character fall อันนี้คืออะไรวะ มันตกเมื่อกระโดดเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ Character fall อันนี้เหมือนแบบตกอะไรไม่รู้ อันนี้ fly Superman เอ้ยบินแบบซูเปอร์แมนได้เหรอ เขาบอกว่าบินได้เหมือนซูเปอร์แมนอ่ะ มันน่าจะแบบ map หรือเปล่านะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ fly โฮ โอ้ อันนี้บินนะครับ อันนี้บิน fly โฮ วี สอง อ๋อ กดค้างนะครับผม อ๋อ นี่เราต้องกดค้างนะครับ ถึงมันจะบินอะไรแบบนี้นะครับ เออ เนี่ยครับ เราต้องกดปุ่มกระโดดค้าง แล้วก็ Zero Gravity เราก็จะลอยขึ้นไปแบบนี้นะครับผม โอ้ พวกมอนก็ลอยนะครับ เอาลงก่อน พวกมอนพวกนี้ก็ลอยว่ะโคตรแจ๋ว bunny hop กระโดดเหรอ กระโดด กระโดด auto เนี่ยครับ เดี๋ยวคนอื่น คนอื่นก็กระโดดตามเราเนี่ย ดูดิ อันนี้ อุ้ย อันนี้ดีมากเลย เพิ่มแสงให้กับเกมนะครับเนี่ย จากมืดๆเลยนะ แบบไปเจอด่านที่แบบมืดๆเนี่ยครับ ปึ๊บ เปิดงี้ โอ้โห สว่างเลยครับ สว่างเลยอย่างงี้ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับผม โอ้ย สว่างจ้า for day อันนี้ก็คือแบบเช้าแล้วนะ อะไรประมาณนี้ เพิ่มแสงสว่างนะครับ Dark Mode โอ้ย มีเยอะมากเลยนะครับ ลอง ลองไปเล่นกันดูนะ เอ็กซเรย์คืออะไรวะ โอ้ อันนี้คือน่าจะวิ่งอัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้นะครับผม วิ่งถอยหลังอัตโนมัติว้าว เร็วจัด โอเค น่าจะหมดแล้วแหละนะครับผม ประมาณนี้ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะ อันนี้ก็คือ map เอ่อ map Blox Fruits นะครับ เดี๋ยวลองไปดู map อื่นกันนะครับผมว่าจะใช้ได้หรือเปล่า แต่จริงๆมันใช้ได้ทุก map นะครับผม เนี่ยโดดไปเลย นะครับ ชิลเลยครับ ประมาณนี้ เห็นไหมก็กระโดดได้เรื่อยๆเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งอุปกรณ์อะไรก็สามารถทำให้เราช่วยเล่นได้เยอะขึ้นนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวไปดู map อื่นกันดีกว่านะ เอาเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน map ของเอ่อ Steal a Brainrot แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลย นี่ครับ อ่ะ ซื้อก่อน เดี๋ยวพาไปใช้นะครับผมก็คือ สมมุติว่า <laughs> แต่ว่า map นี้ผมว่าใช้ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ามันทะลุกำแพงไม่ได้นะครับ แต่ว่ากระโดดได้นะ ตัวนี้จะไม่เด้งเลยนะครับผม มักมั้งนะ แต่ว่าผมเคยใช้แล้วมันไม่เด้งนะครับ อืม Exclusive Mode ผมว่าไอ้นี่น่าจะดีนะครับผม อ่า เปิดเป็น ฟีด เอ่อ ไม่ใช่ นี่นะครับ เป็น No Walking Animation นะครับผม ผมคิดว่าน่าจะดี นี่ครับ เดินแบบ เดี๋ยวลอง ผมว่า ผมว่าเอาเอานี้ออกดีกว่า ฟีด ลองฟีด อ๋อ ผมก็แบบมองไม่เห็นด้วยว่าแบบ เออ หยิบอะไรมั่งอะไรเงี้ย อ่ะ ลองหยิบมา เน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่า มันใช้ในแมปนี้ไม่ค่อยได้นะ อ่ะ โอเค ก็ ก็พอจะใช้ได้แหละนะครับ เดี๋ยวลองทะลุกำแพงให้ดูนะ เชฟ นี่ ทะลุ อุ๊ย ตกโลก อ้าว ตกโลก ทะลุกำแพง บึบ เห็นไหม จะตกโลกแบบนี้นะ เพราะเราหลุดโลกไง เออ ประมาณนี้นะครับผม เวลา อุ๊ย ตัวใหม่เหรอ ทำไมเป็นสีม่วง เวลาเข้าไปก็จะหลุดโลกแบบนี้นะครับผม แต่ว่าอาจจะเนียนๆได้ไหม เนียนๆได้ไหม เนียนๆเข้า เฮ้ย เนียนๆแบบหยิบอะไรเงี้ย ผมว่า อ่ะ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ เผื่อว่ามันจะใช้ได้นะ อันนี้ แบบไอ้เจ้า เนียนๆครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันแมปอื่นแล้วกันนะครับ ผมก็สามารถ อุ้ย ตกโลกอีกแล้ว มันก็จะข้อเสียก็อย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะตกโลกง่ายนะครับ เพราะว่ากำแพงมัน พื้นมันทะลุไงนะครับผม โอเคครับ มาอยู่กันในแมป เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ แต่ว่าแมปยังไม่โหลดนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ อ่า กระโดดรัวๆ แล้วก็บินดูนะครับผม เขาจะเป็นซูเปอร์แมน ว้าว เป็นไง ได้นะครับผม ผมว่าได้เลยนะครับ ทำไมแมปมัน อ๋อ มันยังไม่ขยายหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปตัดไม้ก่อนนะ แต่ว่า แต่ว่าใช้ได้นะสำหรับการบินแล้วก็เป็นอ๋อเห็นไหม แล้วก็พอบินแล้วก็เราก็สามารถแบบขยับตัวได้ด้วยนะครับผม ประมาณนี้เลย อ่ะ ก็ลองเอาไปประยุกต์เล่นกันดูนะครับผม ลองเอาไปประยุกต์เล่นกันดูผมว่าน่าจะผ่านได้หลายคืนอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเราบินได้ แล้วโดยที่เราไม่หลุดโดยที่ไม่ต้องใช้สคริปต์ด้วยนะครับผมง่ายเลยผมบอกเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องใช้สคริปต์ด้วยนะ เออ แล้วผมจะเก็บยังไงวะ อ่ะเก็บ นี่ครับ อ่าฮะ นี่ครับบินแมว ผมบอกเลยว่าสบายบือสะดือบือบิน บินชิวๆอ่ะนี่ครับ โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
ไม่เธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉันรู้ออกเธอเธอไม่ชอบฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยว่าจะ fuck you.